คุณเคยติดศูนย์ติดหล่อไหมครับ ย้อนกลับไปในช่วงที่เรียนอยู่ปวช ณ โรงเรียนดังแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี ผมและเพื่อนๆก็เรียนไปประมาณกลางเทอมก่อนที่จะปิดเทอม ณ ช่วงเวลานั้นเด็กๆก็ซนมาก อาจารย์ก็โมโห อาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าพวกเธอไม่ฟังอาจารย์ อาจารย์ก็จะสอบเลย แน่นอนว่าห้องเรียนจะมีคนหนึ่งที่โดดเด่นก็คือมหาประจำห้องนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมหา ช่วยติวไอ้วิชาพระพุทธศาสนาให้หน่อยสิ มันจะไปยากอะไรเพื่อน แกก็ไปไหว้พระพิฆเนศเดี๋ยวแกก็ผ่านแล้วเว้ย มหาบอก พอถึงวันสอบ ผมก็นั่งสอบวิชาที่สอบก็คือพระพุทธศาสนา ในหัวผมได้ติวมาแล้ว ผมก็ทำข้อสอบไป เฮ้ย ข้อหนึ่งก็ทำได้นี่ ข้อสองที่เราอ่านมาเลย เฮ้ย มั่นใจวะไม่ตกแน่ มั่นใจ 100% ไม่ตก
และแล้วก็ปิดเทอม
เอ้าเฮ้ยมึงมาแล้วเหรอ
และก็มาถึง
มึงผลมึงเป็นไงบ้างวะ
ช่วงการประกาศผล
แต่ละนิ้วแต่ละมือก็ชี้อยู่ที่บอร์ดประกาศผล ข้อสอบ
ผมก็สาดส่องสายตาไปข้างบนข้างล่าง แล้วก็ไปพบกับ
เอ้าทำไมได้ศูนย์นี้เฮ้ยเราก็ว่าเราทำได้แล้วทำไมได้ศูนย์ผมในหัวผมก็คิดไปนู่นไปนี่ต่างๆนานา
ตอนที่เรานั่งสอบ ผมก็ว่าผมทำได้
เกือบทุกข้อ เพราะผมมั่นใจว่าผมทำได้ และผมไม่น่าตก ผมก็เลยตัดสินใจไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ผมตกได้ไงครับ อาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่า เธอไม่ได้ตกนะ แต่ว่าอาจารย์เขียนผิดคนนะอ้าวอาจารย์ แบบนี้ก็มีด้วยเหรออาจารย์ ผมก็งงอยู่พักหนึ่งครับ แล้วผมก็บอกอาจารย์ว่า เอ้าอาจารย์จะแก้ไขยังไง อาจารย์ก็แก้ไขให้ผมได้เกรดหนึ่ง เพราะว่าการที่ติดศูนย์ติดรอ มันเป็นเกรด3เกรด4ไม่ได้ครับ เพื่อนๆ เคยเจอประสบการณ์แบบผมไหมครับ คือผมนี่งงเลยครับว่าอาจารย์หรือว่าอาจารย์บ้อง หรือว่าอาจารย์บวม เพื่อนๆ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ครับ